สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเหรียญมาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ที่ระลึก พระเทพท่านเสด็จยกช่อฟ้าอุโบสถ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร พ.ศ. 2525 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อ กะไหล่ทองลงยาสองสีนะครับ สีแดงกับสีขาว สวยมากพระนอนกล่องเลยนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังมีตาสัญลักษณ์ท่านสอทอ ด้านบนมีเขียนว่าพิธียกช่อฟ้าพระ อุโบสถนะครับ วัดเพชรสมุทร พ.ศ. 2525 เหรียญสวยเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจะมี ข้อมูลท้ายคลิปนะครับ เนี่ยฮะ กล่องเดิมๆเนี่ยฮะท่านใดสนใจก็ ติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับ Line Facebook เพจเบอร์โทรได้ทุกช่องทาง นะครับเพื่อความมั่นใจสบายใจพระแท้เงินแท้ นะครับ ได้รับของแน่นอน ทางร้านเรารับ เช่าพระยอดนิยม เก่าใหม่กระเพาะปลาเก่าของเก่าเหล้าเก่านะครับ ลองติดต่อเข้ามากันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ